สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง Belly Bell ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็อยากจะมารีวิวนะคะ การทำ Dual Yellow นะคะ เป็นการทำเลเซอร์นะคะ แต่เป็นการทำเลเซอร์ที่ไม่เจ็บเลยทุกคนค่ะ คือมันแบบว่าเหมือนมีอะไรแค่มาจิ้มๆอะแบบอุ่นๆ ตัว Dual Yellow นะคะ ก็เป็นเลเซอร์ที่ทำให้ผิวของเรานะคะ กระจ่างใสนะคะ พวก รอยสิวต่างๆ หรือว่า รอยเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดเล็กๆ ตรงจมูกที่เป็นรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจางลงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หายไปเลยในครั้งแรกที่ทำนะคะ แต่มันจะทำให้ดีขึ้นค่ะ แล้วแต่ ปัญหามากน้อยของแต่ละ ผิวหน้าของ แต่ละคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเบลไม่ได้รองพื้นนะ คืออย่างใต้ตาเนี่ยคือเบลก็จะทาคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเบลไปฉีดไซโตแคร์มาใช่ไหมคะ ที่ลดใต้ตามันอยู่ได้แค่ประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ มันก็เริ่มหายไปแล้วใต้ตามันก็เลยกลับมาดำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยอันนี้คือแบบไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ จมูกก็คือ มันไม่ค่อยมีรอยแดงแล้วอะเพราะตอนแรกก็คือจะทารองพื้นนะคะแบบอัดสวยๆแล้วก็อธิบายใช่ป่ะ แต่คือแบบรู้สึกว่าผิวหน้าเราดีเราไม่อยาก ลงรองพื้นอะไรเลย แล้วก็เลย ทาแค่คอนซีลเลอร์นะคะ แล้ววันนี้นะคะคือเบลถ่ายใน กล้องสดของ iPhone นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ Dual Yellow กันเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือคลีนหน้าออกแล้วนะคะ เหลือแค่ตาปากคิ้ว พี่ผู้ช่วยที่คลินิกก็คือมือเบามากเลยค่ะ น่ารักด้วย
อืม ผมจะเริ่มทำนะครับผมผมทำ Dual Yellow เนาะ เป็นเลเซอร์หน้าใสนะครับ ลดฝ้ากระเม็ดสี รอยดำสิวรอยแดงสิว พวกเส้นเลือดฝอยนะครับ
อันนี้เริ่มทำแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วครับผม
อ๋อ ไม่เจ็บเลย
จะไม่เจ็บเลยใช่ เป็นเลเซอร์ที่ไม่เจ็บ เป็นเลเซอร์คล้ายๆเหมือนทำทรีทเมนต์หน้าเลยครับ
อืม
ก็คือจะใช้แสงสีเหลืองกับแสงสีเขียวยิงไปที่หน้า แสงจะมีสองแสงแสงหนึ่งจะเป็นสีเขียวก็คือจะช่วยเรื่องรอยดำ พวกฝ้ากระรอยดำสิวอะไรพวกนี้ครับ แต่แสงสีเหลืองก็เขาจะเน้นในเรื่องของรอยแดง เส้นเลือดฝอยบนหน้า มันมีข้อดีคือมันไม่เจ็บ หลังทำก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแดดเรื่องตกสะเก็ด ใช้ชีวิตได้ปกติเลย
อ๋อโดนแดดได้ปกติ
อืมโดนแดดได้แต่ถ้าเลี่ยงได้จะดีมากครับ คืออย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยพยายามเลี่ยงหน่อยในช่วงแรก
อันนี้มันอยู่ คือมันอยู่ได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ๆพวกนี้จริงๆเวลาทำเนี่ยจริงๆมันอยู่ได้ตลอดแหละแต่ว่าคือความใสเงี้ย มันก็ต้องแบบว่าคือทำครั้งหนึ่งมันก็ต้องค่อยๆ maintain ไปเรื่อยๆครับ
อื ม
เหมือนทำปุ๊บรอยเม็ดสีรอยแดงมันก็จางลงไป ตามจำนวนที่เราฉีดยิงแต่ละครั้งอะเนาะ แต่ถ้าเรายิงเรื่อยๆมันสีก็รอยแดงรอยดำก็จางไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือฝ้ากระก็จะจางไปเรื่อยๆถามว่าทำบ่อยแค่ไหนก็ทุก2 อาทิตย์นะครับทำได้ แต่ถ้าใครผิวหน้าดีๆอยู่แล้ว ก็เดือนละครั้งก็ได้ครับ มันแค่เมนเทนให้ผิวแบบว่าดีเรื่อยๆ ผิวดูกระจ่างขาวเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าใครเป็นฝ้ากระก็แนะนำทุก2 อาทิตย์
อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า double bright นะคะ ถ้ามาทำเลเซอร์นะคะ ก็จะได้ทำ double bright ด้วยนะคะทุกคน สบายมากบอกเลย แบบจะหลับอ่ะ นี่นะคะ นี่คือหลังทำเสร็จนะคะ นี่กล้องสดนะคะ คือ ดูแบบผิวใสขึ้นนะเราก็เนียนขึ้นเลยทุกคน คือปกติอะถ่ายกล้องสด หน้าสดมันไม่ค่อยเนียนขนาดนี้นะคะ มันก็จะมีแบบรอยสิวอะไรต่างๆ ผิวไม่เรียบเนียน แต่อันนี้คือเนียนขึ้นแล้วก็ดูดีอะ ทุกคนก็จะเห็นได้ใช่ไหมคะว่าผิวแบบเนียนขึ้นแล้วก็รูขุมขนกว้างตรงหน้าแก้มตรงนี้นะคะกับจมูกเล็กน้อย ซึ่งมันก็แบบกระชับขึ้นนะคะ แบบดูแบบเนียนขึ้นนะคะคือคุณหมอคือน่ารักมาก คือแบบ คือสมมุติว่าอย่างไปที่อื่นใช่ไหมคะ คือเขาอาจจะแบบกำหนด ช็อตเขาเรียกว่าช็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจกำหนดอะว่าแบบทำได้เท่านี้นะ แต่อันนี้ก็คือ ทำจนดีอะค่ะ คือแบบว่าทำจนกว่าลูกค้าจะพอใจอะที่อื่นอาจจะแบบทำเพิ่มให้แต่ว่าอาจจะคิดเงินเพิ่มนะคะ แต่ว่าอันนี้คุณหมอก็คือทำให้จนกว่าจะพอใจ คือไม่เก็บเงินเพิ่มนะคะ ถามว่าเราได้สปอนเซอร์จากคลินิกนี้ไหมหรืออะไรทำไมต้องรีวิวขนาดนี้แบบรีวิวเวอร์หรือเปล่า คือปกติแล้วอะเบลไม่ค่อยเข้าคลินิกนะคะ เพราะว่ากลัวหลายๆอย่างคือแบบไม่มั่นใจในคลินิกอะคือถ้า คลินิกไหนที่แบบเรามั่นใจแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงมากๆนะคะ คลินิกนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ เพราะว่า ครั้งที่แล้วเบลไม่ได้บอกว่าคลินิกเนี้ยเป็นคลินิกที่น้าเบลอะทำมาตั้งแต่แบบ หลายปีมากน่าจะแบบ 4-5 ปีได้แล้วหรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งเบลก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถามแต่ว่าคือตอนสมัยเรียนอะเบลก็ไปเป็นเพื่อนน้าที่คลินิกนี้ นั่นก็เป็นเหตุผล อย่างหนึ่งนะคะ ที่เบลตัดสินใจทำที่ Rinmanee Clinic นะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็อยากจะแนะนำสาวๆนะคะ ที่กลัวเจ็บแบบเบลนะคะ แล้วก็แบบขี้กลัวมากๆอ่ะ ให้แบบว่าลองมาทำ Dual Yellow ดูนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกับเบลได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ พี่ๆที่คลินิกนะคะ นี่พี่หวานค่ะ พี่มีนค่ะ น่ารักมากเลย อย่าลืมนะคะ Rinmanee Clinic ค่ะ